สวัสดีครับ พบกับเรา Hroyrang วันนี้นะฮะเราไปคว้าเรื่องนี้มาเลย เกี่ยวกับสิทธิ์การถ่ายทอดสดว่าเราจะได้ดูหรือไม่ได้ดูหรือยังไง
ได้ดูแน่นอนเพราะว่าบิ๊กป้อมรับปากไว้แล้ว
แต่ รับให้คมเลยนะปากเนี่ย
เวลาไปตรงไหนแล้ว
เป็นโซนิโอแล้วเนี่ย
ไม่ต้องหาอะไรเลยเอาปากกรีดไปเลย
เป็นโซนิโอ
จะเปิดถุงปากกรีด
โอเค เราก็เลยงงว่าสิทธิฟุตบอลโลกเนี่ยนะสรุปแล้วเราจะได้ดูไหมหรือยังไงให้ลุงศักดิ์รีบเรียงเลยดีกว่าครับผม
มันจะใกล้วันที่20นี้แล้วนะพฤศจิกา
ใช่ไหม
จนตอนเนี้ยวันที่15แล้วอีก5วัน ยังไม่รู้เลย
ว่าใครจะเป็นคนเอามา
ว่าจะเอายังไง เรื่องของเรื่องนะมันเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ครับผม
เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการกีฬาใช่ไหมก็เจ้าภาพก็คือกระทรวง
ครับ
การกีฬาและการท่องเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมกระทรวงนี้ต้องเป็นเจ้าภาพซึ่งคนออกมาให้ความเห็นคนแรกกับไม่ใช่เจ้าภาพ
คือ ใครเขาเป็นใคร
เป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
เขามายุ่งอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยอย่าใช้คำว่ายุ่งเขาแบบเขาแสดงความเห็นเขาแจ๋วเขาเก๋า
โอเคโอเค
คุณสมศักดิ์เขาบอกว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อเอาไว้ใกล้ๆก่อนแล้วค่อยซื้อมันจะได้ราคาถูก
ว่า เดี๋ยว
เขาเอาตรรกะมาจากไหนรู้ไหมผลไม้ไง
ตลาดไงเดี๋ยว
ตลาดผลไม้ตอนมาใหม่ๆอ่ะราคาแพงใช่ไหมพอมันเริ่มเหี่ยวเริ่มงอมพอมันเริ่มงอมจะราคาถูกเฮ้ยนี่ไม่ใช่
เริ่มงอมเริ่มงอม นี่มันถ่ายทอดสดฟุตบอล
นี่มันลิขสิทธิ์คราวนี้พอถึงเวลาปุ๊บเอเย่นที่เขาได้ลิขสิทธิ์เนี่ยเขาก็ต้องคำนวณดูเอ้ยสินค้าเหลือน้อยกูจะโกงราคาหรือใครอยากได้มากใครอยากได้น้อยเป็นสิทธิ์ของเขาเลยนะเขาไม่มีราคามาตรฐานว่า
อือฮึ
ปุ้งปุ้งปุ้งประเทศนี้เท่านั้นเท่านี้ไม่มีนะอยู่ที่เทคนิคการต่อรองของแต่ละประเทศ
อ๋อไม่
แล้วก็แรงจูงใจทำให้เขาเห็นว่าสมควรราคาเท่าไหร่
อืม อืม
เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ราคาไม่เท่าราคาไม่มันไม่มีบอกว่าประเทศไหนเพราะว่าแต่ละประเทศเขาจะมีเทคนิคของเขาเพราะมันถ่ายทอดสดทั้งหมด64นัด
อ๋อ64นัดนะครับ
เขาจะเอาสดกี่นัดเทปกี่นัดอะไรเงี้ยมันก็จะราคาไม่เท่ากัน เรียกเป็นแพ็กเกจเลยเป็นเมนูว่ามีกี่อย่างราคาเท่านั้นนี้
อยากได้คอร์สแบบไหนครับเทปเหรอสดบ้างไม่สดบ้างหรือสดตลอด
คราวนี้พอ กระทรวงยุติธรรมมาออกแบบนี้แล้วก็ท่านที่เป็นประธานโอลิมปิกประเทศไทยก็มาย้ำบอกว่าได้ดูฟรีแน่นอน
ใครเป็นประธานโอลิมปิกประเทศไทยนี่ อันนี้ยืมเข้ามาเหรอ
นาฬิกายืมเพื่อน
โอเค
ลุงป้อม
ปอมปอมปอม
ลุงป้อม
เขารับปากกลางงานเลยใช่ไหม
ก็เขาเป็นประธานโอลิมปิกไงเขาก็ออกมาเลยออกมาพูดอยู่แล้วอยู่เล่าอยู่นั่นน่ะ มีแต่คำพูดแต่ว่าแผนการดำเนินการที่ชัดเจนไม่มีการเตรียมการไม่มา เจ้าภาพที่แท้จริงไม่รู้เพราะอะไร
ถูกเอา เพราะ
ไกกกท.ก็คือกระทรวง การกีฬาและการท่องเที่ยวเป็นเจ้าภาพแต่กลับโยนเรื่องนี้ไปให้ใครรู้ไหม
ให้ใครครับ
กสทช.
เนี่ยเขาเกี่ยว
คือกสทช.เนี่ยเป็นผู้ที่ควบคุมการสื่อสาร
อ๋อ
ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดมันก็ต้องอยู่การพิจารณาของเขาแต่ มันต้องทำงานประสานกันไม่ใช่โยนมาไอ้ทางนี้ก็งงเอาไงวะ เพราะว่ามันไม่มีงบให้โดยตรงไงกสทช.งบที่มีของกสทช.เนี่ยเขาต้องเอามาพัฒนาปรับปรุงการสื่อสาร
<laughs> อืม อืมอืม
ใช่ไหมว่าเครือข่ายนั้นมีปัญหาอะไรจะเอางบตรงนี้ไปช่วยยังไงทำให้การสื่อสารชัดเจนแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก
อืม เออแล้วพอโยนเดี๋ยวผมถามนิดนึงนะโยนให้เนี่ยโยนให้แต่เรื่องราวที่มันคาราคาซังแล้วไอ้งบเนี่ยเขาไม่โยนมาให้ด้วยเหรอ
ไม่มีเลยขอ ให้จัดงบมาให้ก็ประชุมใหญ่ๆเลยปุ้งปังปุ้งปังประชุมกันไปประชุมมาทีแรกบอกเอา600 ล้านแล้วกัน
อ่าเป็นไง
เสร็จแล้วไอ้คนที่รับผิดชอบไอ้ที่ไปติดต่อกับเอเย่นกับฟีฟ่านะ
อ่าเขาว่าไง
ก็ออกมาบอกว่าเปิดงบเปิดเผยไม่ได้ทีแรกเคยได้ยินข่าวไหม
อ่าอ่า
ที่เขาบอกเปิดเผยไม่ได้เปิดเผยไม่ได้แต่ว่ากสทช.บอกว่าบอกมา 1,600 ล้านนะทีแรกอะ แล้วพอบอกมาปุ๊บก็กลายเป็นล็อกอย่างนั้นเลยไอ้ทางนี้ทำท่าเหมือนต่อราคาซื้อของไอ้ตามตลาดนัดเลยนะ
อืม
จำได้ไหมมีข่าวมา2 วันก่อนอะเท่านี้ได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่ซื้อนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่
<laughs> มี
โคตรจี้เลย
นึกว่าไปซื้อของตามตลาดนัดโอ้
เอ อ
ก็อันนี้นะกองนี้ 1,600 ล้านนะถ้าเราเดี๋ยวมันจะตลาดวายนะพอถึงเวลาเนี่ย
อืมอืม
ถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยคุณอดได้เลยนะกะใช้วิธีนี้ไงอีก 5 วันคุณอดได้เลยนะอันนี้มาวัดใจกันละคุณอดได้หรือว่า
อ๋อ คุณยังไม่ได้ขาย
<laughs> คุณจะไม่ได้ความน่าเชื่อถือจากประชาชน
เออต้องบอกอย่างนี้เลยใช่ไหมลุง ว่าบางครั้งเนี่ยนะเราแบบมัวรอไปรอมาเนี่ยนะไม่รู้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะบางทีเนี่ย
แล้วอีกปัญหาหนึ่งซึ่งทำให้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีประเทศเราจะมีฟรีทีวีกับเปทีวี
ครับผม อ่าใช่
ใช่ป่ะพวก3579พวกนี้เป็นฟรีทีวีเปทีวีเนี่ยก็พวกทูพวกอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ต้องเสียเงินใช่ไหม
อืม
มีพวก GMM นี่ก็เป็นเปทีวีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันเคยมีปัญหานี้
ครับผมยังไงครับลุง
เปทีวีเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นพันล้าน
เป็นพันล้านเลยนะ
ถูกต้อง
อืม
กะว่าเดี๋ยวเราจะได้ค่าลิขสิทธิ์มาบริหารกำไรเพราะว่าเขามีหุ้นส่วนใช่ไหมเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์มันก็ต้องมีผลกำไรมีวิธีการทำงานถ้าทำแล้วก็ขาดทุนเป็นการกุศลมันไม่ใช่ไง
อืมอืม อ่า
อันนี้เป็นเปทีวีแล้วสุดท้ายปีนั้นเขาโดนอะไรรู้ไหมโดนคำสั่งของสทช.เอาไอ้
อืม
must have must carry ถ้าเปทีวีซื้ออันนี้เจอ must have
อืม ยัง ไง
must have คือ <laughs> กู have มาเลย <laughs> คือที่มึงซื้อมากู have มาเลยคือกฎของกสทช.มันมีการกีฬาที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
ที่ประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันใช่ป่ะ7 อย่างจะต้องถ่ายทอดสดไม่ว่าใครซื้อลิขสิทธิ์มาจะต้องถ่ายทอดสดต้องมีหนทางให้ถ่ายทอดสดให้ได้
ครับ อืม อืมอืม
โดยอัตโนมัติไม่รู้มึงจะไปทำไงเรื่องของมึง
อ๋อ
คราวนี้ฟุตบอลโลกมันอยู่ในนั้น
อ๋อ ก็เลยสนุกเลย
ไอ้บริษัทที่ซื้อมาปีนั้นใครซื้อมามันเป็นข่าวมาแล้วเนี่ย GMM ใช่ไหม
GMZ GM ที่เขาขายพร้อมกล่องไงซื้อพร้อมกล่องเขาได้ดูเลย
นั่นแหละ ปุ๊บโดนบังคับให้ดูให้ถ่ายทอดฟรีลิขสิทธิ์ที่ซื้อมาช่องอื่นๆก็ได้ถ่ายทอดหมดปีนั้นกุมขมับเลยเจ้าของลิขสิทธิ์
ว่าแล้วปีนี้ถึงไม่มีใครซื้อกันเลย
พอมีเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีใครซื้อเพราะถ้าพวกไอ้3579นี้ซื้อใช่ไหม
อืม
ไอ้พวกที่เปทีวีพวก GMM พวกทรูก็ได้ฟรีไปด้วย
ก็ได้อยู่แล้ว อ่า
คราวนี้ถ้าเกิดไอ้พวกทรูหรือ GMM ซื้อพวก3579ก็ได้ไปด้วย
อืม
เขาก็เลยไม่มีแรงจูงใจให้เขาไปซื้อจะซื้อทำไมอ่ะ
ซื้อทำไมซื้อไปก็ไม่ได้อะไร
เอารัฐบาลใครไปรับปากก็จัดการกันเองแล้วกันคราวนี้ก็เอาแล้ว
เอาแล้ว
โยนไปโยนมา งบตรงนู้นก็ไม่ให้งบตรงนี้ก็ไม่มีซัดกสทช.กสทช.นี้ ถ้าเกิดพิจารณาออกงบมาไม่ว่าจะ600ล้าน 1,100 ล้านหรือ 1,600 ล้าน
อือฮึ
มินเมที่จะผิดกฎหมายอีก
มันผิดจุดประสงค์ในการใช้งบไหม
เพราะว่าวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไง
อ๋อ
มันก็เลยคาราคาซังคราวนี้ถ้าเกิดวางแผนเตรียมการกันล่วงหน้าเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
อืม ไม่ว่าจะเป็นประเทศ
มาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์
อ่า ไหนบอกตัวเลขคร่าวๆหน่อยลุง
มาเลเซียเนี่ยของเขาเนี่ยเขาก็มีทำเป็นแพ็กเกจไงมันแข่งทั้งหมด64นัด
ครับผม
มาเลเซียเนี่ยเขาก็เอาสด27นัดเทป14 นัด
อืม
ที่เหลือไปหาดูเอาทีหลังแล้วกัน
อ๋อ <laughs> อ๋อมีเท่านี้นะแบ่ง
มันก็จะ600ล้าน
อืม
ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันแต่ฟิลิปปินส์เนี่ย เขาจะอีกเป็นอีกแบบหนึ่ง
ยังไงลุง
คือ เป็นให้พวกเปทีวีหรืออะไรของเขาไปซื้อกันเองเลยประชาชนเนี่ยเสียเงินค่าดูเลยใครอยากดูครบทุกแมตช์
อ๋อ เหมือนไปสมัคร Netflix เลยใช่ไหม
1,300 กับ 6 บาท
อืม
ดูครบเลย64นัด สิงคโปร์เนี่ยจะมี2แพ็กเกจ
ยังไงครับ
ดูแพ็คเล็กๆก็948บาทถ้าจะดูครบทุกแมตช์เลย 2,636 บาทเสียเงินเองเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่มีกฎหมาย
อืม
must have must carry อะไรปวดหัวกระบาล
อ๋อ
แม้กระทั่งประเทศญี่ปุ่นเขาก็ไม่มีให้ดูฟรีนะ
อืม
ไอ้กฎ must have must carry เนี่ยขยายอีกนิดนึง
ครับผม
ประเทศอื่นๆก็มีนะออสเตรเลียก็มีนะ
อืม
แต่เขา ไม่ทำให้ปวดหัวแบบเราเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เขามีความชัดเจนเลยว่าถ้าเปทีวีซื้อจะต้องมีแบ่งสัดส่วนยังไงฟรีทีวีซื้อจะต้องมีแบ่งสัดส่วนกันยังไง
อ๋อคือ
คุณไม่มีทางได้ดูหมดทุกนัด
อืม
คนที่ซื้อเนี่ยก็ได้ดู คนที่เสียเงินซื้อเนี่ยก็จัดสรรได้เป็นคนจัดสรรว่าเดี๋ยวแบ่งให้ดูนะเฉพาะนัดชิงกับนัดแรกหรืออะไรแบบนี้
อืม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 
ใช่ไหมไม่ใช่ยกไปทั้งหมดแบบประเทศไทยและอีกอย่างหนึ่งของประเทศออสเตรเลียเขาทำไงรู้ไหม
ทำไงครับลุง
ประเทศออสเตรเลียของเขาทำอย่างนี้
อืม
คือกีฬาที่ประเทศเขาเข้าแข่ง
อ๋อ
เขาก็จะให้มีการดูฟรีแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะ
อืม ครับผม
มันจะต้องมีการบริหารแบบมีขั้นบันไดในการที่คนเสียเงินซื้อมีแรงจูงใจที่จะซื้อมีแบ่งกำไรแล้วมีแบ่งกันให้ดูใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่เสียเงินเป็นพันล้านแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าคนเขาดูหมดตัวหมดแบบนั้นนะมันใครจะทำไม่มีไง
ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนี่ก็เลยตอนนี้ไม่มีใครซื้อแล้ว
ไม่มีแล้วเราก็อยู่กันอย่างเงี้ยซึ่งคนที่รับผิดชอบก็ไม่รับผิดชอบพูดอย่างเดียวดูฟรีแน่นอนเอาคะแนนเสียงแล้วก็หายต่อม
บ๊ายบาย
มาอยู่ที่กสทช.
<laughs> อ่ะหวยออก
แล้วสรุปแล้วเป็นยังไงรู้ไหม
ในความคิดลุงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตามกฎหมายเลยกสทช.เนี่ยก็สรุปไม่ได้
เออ
แต่ว่า กสทช.จะต้องถูกอภินิหารทำให้ยอมสรุปเสียเงิน 1,600 ล้าน
อื
หรือไม่จับตากันดูแต่คิดว่าเสียถ้ามันไม่เสียนี่ก็อาจจะแสดงว่าวิเคราะห์ผิดไม่ใช่เดาผิดนะไม่เคยเดาทุกครั้งที่พูดมานี่ไม่เคยมีการเดาเป็นการวิเคราะห์ตลอด
ม โอเคนะ <laughs> ดู
ถูกไหม
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงจะรู้แล้วใช่ไหมว่า ใครจะได้ถ่ายทอดสดหรือยังไง รู้แล้วก็ยังไม่รู้แล้วก็รอเขาตัดสินอีกทีใช่ไหม
จะบอกที่มาที่ไปไงทำไมมันถึงพิลึกกึกกืออย่างนี้
โอเคครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
เอาแบบนี้เหรอ?